สวัสดีครับ อันนี้คันนี้มาแก้เรื่องของคลัตช์เสียงดังนะครับ ยกมาแล้วเสียงดังนะครับ แล้วก็มีพวกเปลี่ยนคลัตช์หน้าคอมนะครับ เปลี่ยนเช็คสายลมนะครับ ไล่ระบบสายลม คันนี้สายลมไม่ทำงานนะครับ สายลมไม่มีลมเลี้ยงตรงนี้นะฮะ ก็ทำให้เทอร์โบไม่ทำงานนะครับ แล้วก็รถก็จะวิ่งไม่ออกนะครับ กินน้ำมันนะครับ ควันดำนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีปัญหานะครับ แล้วก็อันนี้เรายกคลัตช์เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาฟังกันนะครับ ว่าเสียงมันจะเงียบลงไหมนะครับ นี่ครับ เสียงเงียบกริบแล้วนะครับ เสียงเงียบกริบแล้วนะฮะ นี่ฮะ ถ้าเกิดมันดัง เวลาเราเหยียบคลัตช์มันจะเงียบนะครับ อันนี้ฮะ เราเหยียบคลัตช์แล้วครับ อันนี้ปล่อยนะครับ โทษนะครับ อันนี้เหยียบครับ ปล่อยครับ ไม่มีความต่างนะครับ ก็คือมันเงียบตลอดนะครับ ทั้ง ทั้งตอนไม่เหยียบคลัตช์และก็เหยียบคลัตช์นะครับ อ่า นี่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีทำเพราะลูกค้าไปเปลี่ยนมานะครับ เสียงดังนะครับ รำคาญนะครับ เสียงดังเวลาไม่เหยียบคลัตช์นะครับ เสียงมันจะดังกาวเลยนะครับ ดัง นี่เรามาแก้กันเรา เราทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ จบจบหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ เป็นไงครับ เงียบลงไหมครับ
เงียบลงครับ
เงียบกริบเลยใช่ไหมไม่มีเสียงเลย
ครับผม
สบายใจแล้ว
สบายใจครับ ดีกว่าไปทำที่อื่นเยอะพี่
อ่า มาเลยพี่ มาตรงมาเราครับ เรารับจบทุกอย่าง นิสสันนาวาร่าครับ
ไปที่อื่นไม่จบไปที่อื่นไม่จบแน่
มาได้เลยครับ นี่นะครับ เงียบแล้วครับ ลูกค้าพอใจนะครับ ไม่มีเสียงดังโคกคากโคกคากรบกวนแล้วนะครับ เวลายกคลัตช์ของเราก็ไม่เกินสองชั่วโมงก็เสร็จนะครับ ก็คือเรารอรับรถได้เลยนะฮะ อ่า มานั่งรอได้เลยครับ มีออฟฟิศให้รอนะครับ แอร์เย็นนะครับ มีน้ำ มีกาแฟนะฮะ โอเคนะครับ คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ